วันนี้ผมพามาดูแปลงอ้อยนะฮะ แปลงนี้ผมปลูก ประมาณยี่สามยี่สี่ไร่นะฮะนี่ฮะ นี่ผมก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับ ประมาณ สิบวันละสิบกว่าวันละโดยประมาณนะฮะ ตอนนี้ก็เดินเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ยกแปลงฮะเห็นไหม ยกแปลงถึงนู่นเลยต้นมะพร้าวนู่นเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฮะเดินระบบน้ำหยดยกแปลงครับ เดินสายยกแปลงเลยนะครับ นะฮะ แปลงนี้ก็ใช้สายประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนี่ประมาณยี่สิบหกม้วนนะครับ แต่ว่าปีนี้ ปีนี้คือเราเราไม่ได้ซื้อ นะครับ เราไม่ได้ซื้อเอ่อสารน้ำหยดนะฮะเดี๋ยวมานั่งคุยกัน เราใช้ของเก่าที่ว่าเหลือจากแปลงมันสำปะหลังโน่นครับเขียวๆเห็นไหม เขียวๆชี้ก่อนปรับเนี่ย แปลงแม็กซี่ครับ พอดีผมไปเก็บของเก่ามานะฮะ จากแปลงแม็กซี่ครับ ก็เลยไม่ต้องซื้อครับ มันก็ ยังใช้ได้ได้ดีอยู่นะฮะก็หยดได้ดีอยู่นะครับ แปลงนี้ก็ประมาณ สิบกว่าวันละ อ้อยก็เริ่มเริ่มโผล่แล้วเริ่มเกิดแล้วดูนะครับนี่ ต้นอ้อยเนี่ย เริ่มเกิดเริ่มประหละประลายแล้วเนี่ย นี่ครับ เริ่มมาละเริ่มมาละ เห็นไหมเริ่มมาแล้ว นะครับอ้อยอ้อยก็เริ่ม เริ่มเกิดละเริ่มเริ่มโผล่ละฮะประมาณสิบกว่าวัน ก็คือผมอะ แปลงนี้ยกแปลงอะผมเดินระบบน้ำหยดทั้งหมดนะฮะก็กะว่า ก็คือ ผมเห็นลุงคนที่เขาว่ามีระบบน้ำหยดตลอดทั้งปีสำหรับอ้อยนะครับเขาได้แปลงหนึ่งก็ประมาณไร่ต่อไร่นี่ตก เกือบสามสิบตันสามสิบกว่าตันนะฮะเขาอะเขาปลูกสามสี่ไร่ก็ ร้อยกว่าตันนะฮะสามสี่ไร่ฮะมานั่งคุยกันหน่อย ผมก็เลย ผมก็เลยเอ่อ เดินระบบน้ำหยดทั้งแปลงนะครับ ปีนี้นะฮะ เพื่ออะไรเพื่อ <laughs> ลอกเลียนแบบคนที่เขาแบบทำได้ดีๆเขาทำยังไงฮะผมก็ถามดูอ๋อลุงหยดน้ำตลอดต่อเนื่องทั้งปีจนกว่านู่นใกล้ๆตัดอะถึงจะเลิกหยดนะครับ แต่เขาทำน้อยครับสามสี่ไร่ บางคนก็ว่าเขาทำน้อยเขาทำได้สิอ่าโอเค วันนี้ผมก็เลยทำ มากเขาหน่อยยี่สิบกว่าไร่นะฮะยี่สามยี่สี่ไร่ คนหยดเอายี่สี่ไร่นะฮะแต่ผมเอาโดรนฉีดได้ยี่สามไร่กว่าๆ นะฮะ ก็ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาคุยกันหน่อยฮะว่าเดี๋ยวเราลองลองดูกันว่าถ้าเราทำ สักสี่ห้าเท่าตัวเขาเนี่ยสักยี่สิบกว่าไร่เนี่ยเดี๋ยวระบบน้ำหยดทั้งหมดเนี่ย ดูที่เราจะทำได้ดีไหมนะครับ นะฮะ กับอีกคนนึงนะครับที่เขาคุยคุยกับผมบอกว่าโอ้โห หยดน้ำหยดน้ำอ้อยสี่ที อ้อยสูงนู่นเสาไฟ นะครับ อีกเจ้าหนึ่งเขาเขาใส่ปุ๋ยเคมีถึงครับเคมี คือ เขาใส่ปุ๋ยเคมีไร่ละสองกระสอบนะฮะแล้วก็หยดน้ำสี่เที่ยวเขาบอกว่าของเขาอะนู่นอะสูง เทียบเสาไฟเขาว่าอย่างนั้น ผมก็เลยปีนี้ก็เลยกะว่า โอเค ปีนี้ก็กะว่าจะใส่ปุ๋ยไร่ละสองกระสอบนะครับ แล้วก็หยดน้ำตลอดทั้งปี เพราะตอนวันนี้ผมเดินระบบน้ำหยดแล้ว แล้วพูดพูดถึงระบบน้ำหยดผมเนี่ย ผมถ้าเกิดซื้อสายเนี่ยก็ใช้ประมาณยี่สิบหกลูกยี่สิบหกม้วนอะประมาณโดยประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะเพราะแปลงนู้นผมใช้ประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดม้วนนี่แหละหรือสามสิบกว่าม้วนนี่แหละจำไม่ผิดนะครับปัจจุบันนี้ม้วนนึงก็ตกเอ่อสี่ร้อยเก้าสิบนะครับนะฮะระบบน้ำหยดผมเนี่ยใช้ใช้สายส่งน้ำสายงูเหลือมเราเนี่ยหน้าสองประมาณห้าตัวนะครับ เพราะว่าระบบน้ำหยดผมใช้ปั๊มหน้าสองดันสองตัวครับ หัวตัวหนึ่งแล้วก็กลางๆตัวหนึ่งนะครับ ประกบเข้าหากันนะครับ ก็จะหยดได้ทีประมาณ ถ้าใกล้ๆปั๊มก็ประมาณสักห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเส้นนะฮะ ถ้ากลางๆก็จะดันได้สองตัวประมาณสี่สิบเส้นนะฮะ มันอยู่ที่สายน้ำด้วยว่าตึงไม่ตึงนะครับนะฮะก็เลยว่า วันนี้เราจะมาทำกันนะครับ แบบนี้ก็ฉีดยาคุมเรียบร้อยนะครับ ถั่วไม่ค่อยตายเลยนะฮะบางจุดถั่วก็ตายดีนะฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน บางจุดถั่วก็ไม่ตายเลย ส่วนใหญ่ไม่ตายนะฮะนะครับ พูดถึงใครกำลังกำลังเอ่อจะปลูกอ้อยนะครับ ก็อ้อยก็ก็ยังยังน่าปลูกกว่ามันนะครับ เพราะมันไม่มีผมมองไม่มีทิศทางที่แบบเออ ว่ามันจะขึ้นได้เลยครับ เพราะว่าไอ้มันเราเนี่ยถึงปีหน้าคนจะเลิกปลูกกันเยอะนะครับ แต่คนที่ยังปลูกเป็นประจำก็ยังปลูกกันอยู่ ผมยังมองว่ามันก็ยังไม่ไม่สดใสสำหรับอ้อยนะฮะที่ว่าเอ้ยมันนะครับ ว่าเราเราจะต้องปลูกกัน เพราะว่ามันเอ่อมันสำปะหลังประเทศไทยเราเนี่ยมันพึ่งพาการส่งออกนะฮะมันไม่ได้แบบส่งเสริมให้ใช้ภายในประเทศนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจทำไมเขาไม่ส่งเสริมมาใช้ภายในประเทศนะครับเนาะไม่พึ่งพึ่งพาตัวเองก่อนนะไปพึ่งพาคนอื่นนะใช่ไหมพึ่งพาต่างประเทศนะบ้านเราก็ว่าพึ่งพาจีนเป็นหลัก ถ้าจีนไม่ซื้อเราจะขายได้ไง ก็ลงเอาลงเอาเหมือนตอนนี้ลงเอาลงเอาลงเอานะฮะอ่ะกลับมาถึงเรื่องสามจุดดีกว่า ตอนแรกผมคิดว่าเออจะไปหาหาไร่ทำเพิ่มนะครับทำให้มันได้เยอะอย่างเขาเป็นร้อยไร่หาเช่า แต่มานั่งคิดๆดูแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาค่าเช่าอ่ะมาเป็นค่าไฟในการที่ว่าสูบน้ำมาลดอ้อย เป็นค่าปุ๋ยนะครับ มาใส่อ้อยให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดเราทำไร่เยอะๆเนี่ยเต็มที่ก็ทำได้สิบกว่าตันต่อไร่นะฮะเพราะว่าเราดูแลไม่ทั่วถึงหรอกถ้าเกิดว่าเราเอาค่าเช่ามาเป็นค่าไฟมาเป็นค่าปุ๋ยนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะทำได้ เพิ่มผลผลิตได้มากกว่านะครับ จาก ไร่ละสิบห้าตันเงี้ยก็เป็นไร่ละยี่สิบยี่ห้าสามสิบตันเนี่ยผมว่ามันมีแนวทางที่จะไปได้นะผมมองนะ เพราะว่าคนที่เขาหยดน้ำต่อเนื่องใส่ปุ๋ยดีๆอย่างเงี้ยมันก็ได้สามสิบตันนะแถวบ้านผมอ่ะ อืม นะฮะ แล้วก็ วันนี้ก็เลยมามามาคุยนะครับใครมีอะไรที่แบบว่าเจ๋งๆนะแนะนำแนะนำผมได้นะผมกำลัง หัดทำนะหัดทำนะครับ ตอนนี้อ้อยผมก็เริ่มเริ่มเกิดแล้วเห็นไหม ปีที่แล้วปลูกมันครับโอ้โหเน่าเน่าซะส่วนใหญ่นะครับลุ่มๆเน่าหมดเลยแล้วก็ราคาก็ถูกแต่ก็ขายได้สองบาทสี่สิบสองบาทห้าสิบนะครับเพราะว่ามันมีแป้งนะครับ ประมาณเดือนเจ็ดนะกรกฎาเนี่ยแต่มันผมมีแป้งแล้วผมปลูก ปลูกไว้ นะครับ นี้เลยมาดูเอออ้อยมีความชื้นหรือยังดินมีความชื้นหรือเปล่านะครับจะจะซ้ำน้ำนะครับเพื่อกระตุ้นมันแตกนะฮะให้มันแตกซะนะฮะ แม่กับป้าก็บอกอย่าไปซ้ำมากเดี๋ยวมันจะเน่านะครับเพราะว่ามันยังไม่มีรากเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยพามาดู ก็ฉีดยาคุมพร้อมกับโกลฟูสเนต กับแอมโมเนียไปนะฮะก็ถั่วไม่ค่อยตายเท่าไหร่เลย ตาปลาฉลามนะ โอ้ย ฉีดไม่ตายเลย นะฮะ ความจริงมันหน้าตายกแปลงฮะ ก็มีเหี่ยวบ้างฮะแต่ว่าน้อยครับมันไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่ อืม เนี่ย เห็นไหมเรามาดูกันดีกว่าเริ่มเริ่มเริ่มเกิดแล้ว แปลงนี้ใช้ใช้ปุ๋ยนะฮะปุ๋ยปุ๋ยรองพื้นไปประมาณ เก้ากระสอบนะครับกับ กับขี้วัวอัดเม็ดไปห้ากระสอบนะเป็น สิบสี่กระสอบนะครับ เก้ากระสอบเนี่ย มันจะเป็นเอ่อรอบแรกนี่ผมซื้อสูตรสิบห้า สิบห้าครับหนึ่งกระสอบ แล้วก็ ปุ๋ยยูเรียนะครับสองกระสอบแล้วก็ศูนย์หกสิบสองกระสอบนะครับแล้วก็ เอ่อเป็น ฟาโรดานนะครับสำหรับกำจัดแมลงครับ สองสองกระสอบใหญ่นะฮะ มาผสมนะครับ นะครับมาผสมกันนะครับเพื่อให้ได้ปุ๋ยสูตร สูตรอะไรผมก็ไม่ได้คำนวณนะครับก็คิดว่าหนักหน้าหนักหลังนะครับแล้วตรงกลางก็ ฟอสฟอรัสก็น้อยหน่อยเพราะว่าประเทศเพชรบูรณ์บ้านเราเนี่ยมีฟอสฟอรัสเพียงพอแล้วครับ ที่ได้ฟรีๆอยู่แล้วนะครับก็เลยผมคิดว่าไม่จำเป็นเราที่เราจะต้องใส่เยอะนะฮะ ตอนนี้ก็ลองพื้นไปแล้วครับอ้อยก็เริ่มเริ่มโผล่เริ่มเกิดแล้ว นี่ใบก็เริ่มมีไหม้หน่อยๆน่าจะเกิดจากไอ้กูฟูสนิทนะฮะอาจจะแบบงอกก่อนแล้วแบบโดนกูฟูสนิท นะฮะ อ้อยก็เริ่มโผล่เพแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าปลายปีหน้านะฮะ ว่ามันจะได้ยี่สิบสามสิบตันไหมเพราะว่าอ่ะ โอเค สองคน สองสูตรก็คือ รดน้ำต่อเนื่องนะฮะ รดน้ำต่อเนื่องใส่ปุ๋ยบ้างใส่ใส่ปุ๋ยมูลขี้วัวเพราะเขาเลี้ยงวัวเนาะเขาใส่ขี้วัวบ้างอะไรอย่างเงี้ย รดน้ำต่อเนื่องครับกับอีกเจ้าหนึ่งรดน้ำสี่เที่ยว นะฮะ ไม่ต้องเดินสายอย่างนี้เลย รดน้ำแล้วก็ย้ายสายออกสี่เที่ยวแล้วก็หว่านปุ๋ยสองกระสอบ นะฮะแค่นั้น สูงสูงเทียมสายไฟเลยอย่างน้อยยี่สิบตันขึ้น เดี๋ยวเราเอาสองสูตรนี้มารวมกันเลยปีนี้ก็คือ ผมจะ รดน้ำต่อเนื่องครับอย่างน้อยๆก็ต้องมีสิบห้าวันถึงยี่สิบวันหนึ่งครั้งนะฮะ อาจจะไม่ไม่นานมากอาจจะสองถึงสี่ชั่วโมงต่อหนึ่งครั้ง นะครับ สองถึงสี่ชั่วโมงหนึ่งครั้ง แล้วก็ผมจะ ใส่ปุ๋ยให้ได้สองกระสอบนะจะพยายามซื้อได้สองกระสอบนะครับ ก็ยี่สิบสี่ไร่ก็ตกสี่สิบกว่ากระสอบจะพยายามซื้อนะครับนะฮะ ให้ได้สองกระสอบแล้วก็ ผมจะฉีดฮอร์โมน ฮอร์โมนนะครับทุกๆสิบห้าวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะได้ดีขนาดไหนเพราะว่าแปลงนี้คือทำมันสำปะหลังมาสองปีนะครับแล้วก็ ใส่ขี้วัวนะครับเพื่อปรับปรุงดินนะฮะดินก็ร่วนซุย ซุยอะซุยเลยแหละ พอสมควรเลยแหละ ซุยดินซุยโป่งดีนะฮะที่ผมดู ดินซุยและโป่งดีมาก นะครับ ก็เลยคิดว่าเออ สองปีที่ผ่านมาคือเราไปทำมันมั่ง ปลูกข้าวโพดบ้างปลูกถั่วบ้างเออมันปลูกข้าวโพดนะฮะ แล้วก็ เพื่อปรับปรุงดินนะครับเพราะดินแปลงนี้ปลูกอ้อยมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะฮะตั้งแต่ผม เอ่อ ตั้งแต่ผมเรียนนะฮะ กลับมาอยู่บ้านอีกทีนึงก็ยังปลูกอ้อยอยู่ นี่ผมกลับมาอยู่บ้านประมาณสักสามปีแล้วผมก็เลย สองปีนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วหมุนดินเรียบร้อย รอบนี้ก็เลยมาปลูกอ้อยนะครับปลูกอ้อย เนี่ยดูครับปลูกอ้อยก็เดินสายน้ำหยดเรียบร้อยเหมือนเดิม นะครับ รอบนี้ก็เลยมาปลูกอ้อยแล้วก็จะพยายามซื้อปุ๋ยให้ได้นะครับส่วนปุ๋ยที่ผมจะใช้ก็คือ ง่ายๆเราจะซื้อหลักๆก็คือยูเรียกับ ศูนย์ศูนย์หกสิบนะฮะสี่หกศูนย์ศูนย์กับศูนย์หกสิบแล้วก็ตัวกลางบ้างเล็กน้อยนะฮะเพราะว่ามันแพง อาจจะใช้อะไรนะ สิบหกยี่สิบศูนย์หรือสูตรสิบห้าก็ได้ แต่ผมผมจะเอาสูตรสิบห้านะเพราะว่ามัน ได้เสมอมันราคาไล่ๆกัน นะฮะเรา แต่จะใส่น้อยครับ ห้าต่อหนึ่งอะไรประมาณนี้ ถ้ายูเรียกับอันนี้ก็จะใช้ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นหนักที่ยูเรียก่อนนะครับ แล้วก็ปีนี้จะแทรกคือคือ แทรกในส่วนของ จะซื้อปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้านะครับให้ทางสายยางกับยูเรียให้ทางสายยาง พวกนี้ เพราะอ้อยต้องการ โพแทสเซียมสูงฮะ ก็ อาจจะให้ยูเรีย กระตุ้นช่วงแรกๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สักวันหนึ่งแหละ ถ้าราคาได้ดีมันต้องได้ดีฮะ เราต้องทำให้ดีที่สุดอะ ถึงมันทำไม่ได้ ยี่สิบสามสิบตันแล้วก็ได้ดีที่สุดอะเนาะ มันก็สุดฝีมือเราแล้วอะ ทำไงได้อะ ใช่ไหมครับ เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ สำหรับคนที่ยังท้อแท้อยู่นะครับ ไม่ต้องไปท้อครับ สู้ต่อไปฮะ วันหนึ่งมันต้องเป็นของเราครับ มันต้อง มันต้องใช่อะ ผมคิดว่า ทุกธุรกิจทุกงาน มันมีจุดพีคสุดของมัน แล้วก็มีจุดต่ำสุดของมันครับ ทำไปเรื่อยๆอย่าไปท้อครับ เราต้องไปให้สุดนะ หยุดที่คำว่า ประสบความสำเร็จดีกว่า นะครับ ใครจะมองเรายังไงก็ช่าง เราก็ทำไป ทำตามหน้าที่ของเราไปทุกวันทุกวันฮะ อ้อยก็เริ่มเกิดแล้ว โพเพแล้ว นะครับ ก็มาดูดินครับว่า สมควรที่จะหยดน้ำซ้ำได้ยังก็มีความชื้นอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าก็กลัวเหมือนกันว่ากลัว อ้อยจะเน่านะครับ อ๋อช่วงแรกนี่ผมหยุดหยุดเลยคือคืนแจ้งเลยง่ายๆเลยสิบสองถึงสิบสี่ชั่วโมงอาจจะกว่าๆด้วย เพื่อเพื่อ เพราะว่าถ้าเกิดเราหยดน้อยๆเนี่ย ดินที่เราทำไม่ดีเนี่ยมันจะโศกใช่ไหม มันจะโศกมันก็ แบบว่ามันขึ้นไม่ดีอะถ้าเกิดเราหยดน้ำไม่ถึงอะง่ายๆเลย บางคนบอกว่าเอ้ยหยดน้อยๆก่อนอ้อยมันกินไม่ได้ แบบรอบแรกนี่แถวบ้านผมหยด สิบสองสิบสี่ชั่วโมงหมดเลยอัด ผมอัดคืนแจ้งเลยนะที่ดินโศกๆนี่อัด หยดตั้งแต่กลางวันยันเช้าจบ แล้วมาดูดิน เปียกดีโอเค ทีนี้ก็ปล่อยเลยผมปล่อยทิ้งเนี่ยนี่สิบกว่าวันแล้วอ้อยก็เริ่มโผล่เพแล้ว เดี๋ยวอ้อยเอ่อเกิดเต็มที่แล้วก็เอ่อ อ้อยเกิดเต็มที่แล้วก็ซ้ำน้ำ คราวนี้แตกสวยละ เดี๋ยวมาดูกันอีกสัก ครึ่งเดือน ก็บึ๊บเต็มไร่ นะครับ ในสายก็จะมั่วๆหน่อยเหตุผลที่มั่วๆเพราะอะไรเอาโดนพ่นโดนพ่นยาปุ๊บ ใบพัดมันตีนะฮะมันก็มั่วๆหน่อย วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับ คนที่กำลังทำอ้อยนะฮะ นะครับ ผมก็ปลูกมันด้วยแหละหลังบ้านก็จะปลูกมันเหมือนเดิมครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะจะหมุนดินสักสองปีนะฮะปีเดียวมันไม่พอ นะฮะมันไม่ฟื้น กะว่าจะ หมุนดินอย่างน้อยสองปี ผมว่าสองปีดินมันดีฮะเคยเคยเคยผลัดเปลี่ยนไปปีเดียว อ้อยก็ยังไม่ค่อยงามนะฮะ ยังไม่ค่อยงาม เพราะดินมัน ดินมันตายอ่ะมันปลูกเป็นสิบสิบปีอ่ะคิดดูดิ แล้วเรามาทำแบบนิดๆหน่อยๆปีนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ดินก็ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่ นะฮะ เรามาคุยนะวันนี้มาคุยเรื่องระบบน้ำหยดนะฮะก็คือผมจะเดินน้ำระบบน้ำหยดเต็มแปลงนะฮะ เดี๋ยวใครอยากทราบต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยก็ ทักมาถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้นะฮะว่า แปลงหนึ่งใช้ กี่ม้วนนะครับ นะฮะ ป้าผมใช้ประมาณ แปดม้วนนะสิบไร่ นะฮะ ม้วนละสี่ร้อยเก้าสิบนะครับก็ขีดดีดได้เลยครับดีดดีดได้เลย ส่วนสายส่งน้ำก็อยู่ที่ระยะทางของท่านนะครับว่าใกล้ไกลครับ นะฮะ ส่วนก๊อก ก๊อกนี่ก็ใช้ประมาณ สิบไร่ก็ร้อยกว่าตัว ป้าผมห้าสิบหกร่องคูณสองก็ร้อยสิบสองตัว วาล์วปิดเปิดเนี่ยแต่ยางดำเนี่ย นะ เราคำนวณได้หมดฮะตัวละแปดบาท นะฮะ วันนี้ก็ ไว้เท่านี้ครับผมมีอะไรก็ ทักทายแล้วก็แนะนำกันมาได้ครับผมสวัสดีครับ อันนี้ตัวสองบาทห้าสิบเนี่ยเลยเก็บ แถวบ้านซื้อปีกย่อยถ้าเกิด Lazada ก็ ถุงละเจ็ดสิบสี่บาท ตกเจ็ดสิบตังค์ เจ็ดสิบสี่ตังค์ โอเคครับผมสวัสดีครับ บับ บับ